ห้องน้ำที่นี่มีไว้สำหรับคนระดับพวกฉันเท่านั้น
จะให้ฉันไปเข้าห้องน้ำที่ไหนล่ะคะ
ขุดหลุมที่หลังบริษัทก็ได้นะ ที่เธอพูดไม่รู้เรื่องเหรอฉันบอกไม่ให้เข้าไง โยกไปแล้วห้องน้ำแกสองคนใช่ไหมที่แอบใช้ห้องน้ำบริษัท
เปล่านะคะ
ไม่ใช่นะครับ
ถ้าไม่มีใครยอมรับฉันจะไล่ออกทั้งคู่
Lovely Family TV
มาสายสองนาทีเดือนนี้ไม่ต้องเอาเบี้ยขยัน
คุณบีม บ้านผมอยู่ไกลนะครับ ผมรีบมาแล้วจริงๆอย่าหักเงินผมเลยนะครับ
ไม่ กฎก็ต้องเป็นกฎ หักสองพัน
สองพัน แบบนี้ผมจะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านนะครับ
นั่นมันก็เรื่องของแกสิ ไม่ใช่เรื่องของพวกฉันสักหน่อย
ไปกันเถอะหยก
นี่เอกสารส่งตัวค่ะ
เห็นสำนักงานใหญ่ส่งมานึกว่าจะตำแหน่งใหญ่โตอะไร ที่แท้ ก็แค่แม่บ้าน เอาไปไปทำงานที่แม่บ้านควรทำได้แล้วไป เอาเอกสารด้วย
นี่ยายแม่บ้าน อย่ามองคุณบีมเขาแบบนั้นนะ เดี๋ยวเถอะ
นี่นาย ฉันขอนั่งด้วยคนสิ
อ๋อได้สินั่งเลยนั่งเลย
ขอบคุณค่ะ
เป็นแม่บ้านใหม่เหรอ
ใช่ใช่ พอดีเราเพิ่งมาทำงานวันแรก
งั้นถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกได้เลยนะ
ขอบคุณนะ เออ ว่าแต่เมื่อเช้าโดนหักเงินด้วยเหรอ
ช่างมันเถอะ อย่าไปพูดถึงมันเลย
นึกว่าหายไปไหน ที่แท้ก็อยู่นี่กันนี่เอง
เหมาะสมกันดีเนาะแม่บ้านกับรปภ
พวกเธอสองคนถ้าพักเกินเวลาโดนฉันหักเงินแน่
จะหักเงินอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ แล้วฉันก็จะหักเงินเธอด้วย
แบบนี้ก็ได้เหรอคะ
ได้สิ กฎก็ต้องเป็นกฎ พวกแกห้ามสายแม้แต่วินาทีเดียวจำไว้ด้วย
นี่นาย นายจะไปไหนอ่ะ นายยังกินไม่หมดเลยนะ
เออ ผมจะไปทำงานแล้วครับ อีกอย่างผมกินไม่เยอะหรอก เดี๋ยวมันจะอยากเข้าห้องน้ำเอา
เอ้า ถ้านายอยากเข้าห้องน้ำก็เข้าสิ
ไม่เป็นไรหรอก ผมไปทำงานก่อนนะ
หยุดนะ นี่เธอจะทำอะไร
เออฉันจะเข้าห้องน้ำค่ะ
ฉันไม่อนุญาต ห้องน้ำที่นี่มีไว้สำหรับคนระดับพวกฉันเท่านั้น
หมายความว่าไงนะคะ
ก็หมายความว่าที่นี่ไม่มีห้องน้ำให้แม่บ้านและรปภใช้ยังไงล่ะ
จำใส่หัวเธอไว้ด้วยนะจ๊ะแม่บ้าน
แล้วจะให้ฉันไปเข้าห้องน้ำที่ไหนล่ะคะ
ถ้าอยากเข้าก็ไปเข้าที่อื่นสิ หรือจะไปขุดหลุมที่หลังบริษัทก็ได้นะ เพราะฉันไม่อยากใช้ห้องน้ำร่วมกับพวกแก มันสกปรก ที่เธอพูดไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันบอกไม่ให้เข้าไง โยกไปแล้วห้องน้ำ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ถ้าฉันเห็นแกเข้าห้องน้ำอีกเมื่อไหร่ เจอดีแน่
ทำตามที่เขาบอกเถอะ จะได้ไม่มีปัญหา
อุ๊ย อะไรเนี่ยคะคุณบีม
เธอใช่ไหมที่เป็นคนเข้าห้องน้ำ
เปล่านะคะ ฉันยังไม่ได้เข้าเลยค่ะ
ยังจะมาแก้ตัวอีกอยากมีปัญหากับคุณบีมหรือไงฮะ
นี่พวกคุณ ฉันถามจริงๆเถอะ พวกคุณจะมีปัญหาอะไรนักหนา กับอีกแค่เรื่องเข้าห้องน้ำคะ
ก็เพราะฉันกับแกมันคนละระดับกันไง
ใช่ แม่บ้านอย่างแกหัดเจียมตัวไว้ซะบ้างนะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
มาก็ดีแล้ว แกสองคนใช่ไหมที่แอบใช้ห้องน้ำบริษัท
เออไม่ใช่นะครับตั้งแต่ผมทำงานมาผมก็ไม่เคยเข้าห้องน้ำเลยนะครับคุณบีม
ได้ ถ้าไม่มีใครยอมรับ ฉัน จะไล่ออกทั้งคู่
อะไรกันคะ เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องไล่ออกเลยเหรอคะ
นั่นสิครับ พวกเรายังไม่ทำอะไรเลยนะครับ
งั้นพวกแกก็พูดมาสิว่าใครเป็นคนเข้า
ฉันเองค่ะ คุณไล่ฉันออกในฐานะแม่บ้านได้เลย
ในที่สุดก็ยอมรับแล้วสินะ
รีบเก็บข้าวของของแกแล้วออกไปจากบริษัทซะ
ฉันไม่ไปค่ะ ฉันถูกไล่ออกในตำแหน่งแม่บ้าน แต่นี่คือตำแหน่งใหม่ของฉัน
นี่ค่ะคุณบีม เอกสารอะไรเหรอคะคุณบีม
เอกสารแต่งตั้ง ซี อี โอ คนใหม่ หรือว่าเธอคือ
ใช่ ฉันคือออมสิน ลูกสาวคนเดียวของท่านดอกเตอรดนัย เจ้าของบริษัทนี้
ลูกสาวท่านประธาน
ทีนี้พวกเธอสองคนก็รู้แล้วสินะ ว่าจะต้องโดนอะไร
ขอโทษค่ะคุณออมพวกเราไม่รู้จริงๆว่าคุณออมคือลูกสาวของท่านประธาน
พวกเราจะไม่กดขี่พนักงานอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องขอโทษหรอก พวกเธอมันเกินเยียวยาแล้วล่ะ ฉัน ไล่พวกเธอออก
ฮะ ไล่ออก
และฉัน ก็จะหักเงินเดือนของพวกเธอไปคืนพนักงานคนอื่นด้วย
โอ๊ย แล้วจะเอาเงินที่ไหนกินล่ะทีนี้
ไม่รู้เหมือนกันน่ะไม่มีเงินแถมยังตกงานอีก
หัวจะปวดด้วย
ส่วนนาย
ครับ
ต่อไปนี้เข้าห้องน้ำบริษัทได้ตามปกติเลยนะ
ขอบคุณครับคุณหนู ขอบคุณครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน